สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ เดี๋ยวมาดูพี่เอ็กเก็บงานหน่อยครับ นี่เป็นไงครับทุกคน งานร้อยเที่ยวเราครับ วันนี้ก็ หยุดเทงานเหมาก่อน1 วันครับ มีงานขานอกหาตังค์เติมน้ำมันก่อน โอ้เก็บงานสวยมาก ให้แกมาเก็บงานให้ครับเนียนๆ รูปเกียร์สองเลยครับ โอ้ พอแต่สนามฟุตบอลไว้พอเลย งานเนียนจัดครับเอา มือขวาตะตุงครับ นี่เลย ของแท้เลยครับ เป็นไงครับทุกคน โอ้เจ๋วแท้ละ สุดจัดครับ นี่เลย นี่ยายเฝ้าทั้งวันเลยครับ ไหนยาย ถึกใจวะ นี่ ถึกใจอยู่ พอดีเลยเนาะ ร้อยเที่ยวฮอดนี่ โอ้ไม่ใช่ขี้ๆครับเก็บงานครับ เอาการแต่ไม่เอาเรื่อง โอ้โห จะถึงย่ายได้เจ้า โอ้โห เกียร์ 3แล้วครับพี่น้อง มันไม่ทันใจนะ <laughs> โอ้โห มาแต่สนามฟุตบอลมาพี่น้องเอ้ย ทำสนามฟุตบอลหมู่บ้านได้เลยครับ ที่สวยขนาดนี้ แอม เก็บงานเกียร์ 3เลยครับ เสก โอ้ มือต้องนิ่งครับ เก็บงานครับ โอ้ย ออกตัวจะบ่มีแฮงล่ะ <laughs> โอ้ เนียนกริบครับพี่น้อง เนียนกว่านี้ก็เอากระดาษทรายมาลูบแล้วครับ เห็นก้อนเดียวก็ออกได้เพิ่น โอ้ ดูครับ ไม่มีเด้งครับพี่น้อง นี่ดันเสมอเลย ดันเกียร์ 3เลยนะครับ ไม่มีโดด ไม่มีเด้ง ต้องคนมือนิ่งๆครับ เรียบร้อย โอเคป่ะยาย ได้เนาะ ครับ ไปยาย สวัสดีครับ
หลายๆเด้อ
ครับ
โอ้ เฮ็ดได้ถืกใจคัก
<laughs> เฮ็ดถืกใจคักเด้เนาะ
ถืกใจ
แต่ขอบๆ ในบ่ได้ออกให้เด้อ
เสียดายตั้งแต่ฟังความลูก ถ้าบ่ฟังความลูกนี่ จะได้บอกพี่หนิงว่า หมู่นี่มันเอาออกไปเบิดแม่นบ่ คือบอกว่าใส่อีกจัก 20 รถจังซี่ มันก็สิเต็มพอดีจังซี่นะ
แม่น
อันนี้มันฟังความลูกชายน้อย
ฮะ บ่เป็นหยัง
เขาก็สิผิดตับเขาก็เลย
ครับ นะ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวค่อยมาอันนั้นเฮ็ดเอา
เดี๋ยวให้เขามาเอา ให้มันนั่นล่ะมาเฮ็ด
<laughs>
ถ้ามันมาเฮ็ดอะ อ้ายเขานั่นว่าสิให้พิเศษ
เออ
ให้น้องพิเศษ
จัดไปครับ ไป เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ